ครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ในนามของชมรมนักศึกษาบัณฑิตศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Dinner Talk with the Engineering Graduate Student นะครับ ในวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับงาน
พี่ๆทุกคนนะคะที่วันนี้ได้มาเข้าร่วมโครงการ Dinner Talk กับเรานะคะ ก็วันนี้อยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับความรู้ไปมากที่สุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นการได้รับความรู้ไปด้วย แล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องด้วยนะคะ ก็
หลายๆคนคงอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้ติดตามอะไรที่เขาถ่ายทอดสดตาม YouTube วันนี้ใครมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยอะไรก็เรามีวิทยากรมีความรู้มาเนาะก็ด้วยบรรยากาศเป็นกันเองอย่างนี้ก็ถามตามสบายอย่าเอาแต่กินแล้วกันถามนิดนึงเนาะใส่ใจนิดนึงโอเคเพราะฉะนั้นก็ขอเปิดงาน Dinner Talk with the Engineering Graduate Student วันนี้นะครับครับ
ครับผมเดี๋ยวก็ วันนี้ผมก็ จะพยายามถ่ายทอดความรู้ เท่าที่ทำได้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็ ถามได้ไม่ต้อง ใครสงสัยอะไรถามได้เลยครับ